เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2568 ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานในพิธีเปิดและกล่าวมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการ ในงานมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการ บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี พ.ศ. 2568 รอยยิ้มแห่งความภูมิใจ ก้าวไปด้วยความทรงจำที่งดงามสำหรับงานนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องคุณงามความดีของผู้เกษียณอายุราชการ อีกทั้งยังเป็นการแสดงกตเวทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ ซึ่งเป็นผู้ที่เปรียบเสมือนฟันเฟืองที่สำคัญในการปฏิบัติราชการ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ความตั้งใจที่จะอุทิศให้แก่มหาวิทยาลัย โดยในปีนี้มีคณาจารย์และบุคลากรที่เกษียณอายุราชการทั้งสิ้น 14 ท่าน ประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฉลิมชัยหานกล้า อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐยาพรกาลเกต ผู้ช่วยคณบดีคณะครุศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชยาพรมาลี อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ อาจารย์ดร.นารีรัตน์สุวรรณวารี อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวรรณาพันแสง อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สกุลคำนวณชัย อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คุณศรีไพรวงวาน ผู้อำนวยการกองบริการการศึกษาสำนักงานอธิการบดี คุณศักดิ์ชัยโพสี บุคลากรสังกัดงานอาคารสถานที่และบริการ กองกลางสำนักงานอธิการบดี คุณชเอมศรีทิพย์ บุคลากรสังกัดกองคลัง สำนักงานอธิการบดี คุณจันทนาสอนแก้ว บุคลากรสังกัดโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี คุณปรียาแจ่มศรี บุคลากรสังกัดโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี คุณบุญเทียนพรหมศรี บุคลากรสังกัดหน่วยจัดการศึกษานอกที่ตั้ง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี และคุณทวีปทองคำ บุคลากรสังกัดหน่วยจัดการศึกษานอกที่ตั้ง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี โดยภายในงานทีมผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้มอบพวงมาลัยและของที่ระลึกในนามมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีแก่ผู้เกษียณอายุราชการ การกล่าวแสดงความรู้สึกของผู้เกษียณอายุราชการ การแสดงจากสโมสรอาจารย์และสโมสรเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การแสดงจากสำนักศิลปะและวัฒนธรรม และการเชิดสิงโตนำผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้เข้าสู่ห้องพิธี โดยทีมนักศึกษาสาขาวิชาภาษาจีนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมถึงคณะผู้บริหารบุคลากรในสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้มอบพวงมาลัยดอกไม้ เพื่อแสดงมุทิตาคารวะแด่ผู้เกษียณอายุราชการในโอกาสนี้ด้วย บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความซาบซึ้งใจของผู้เกษียณอายุราชการและผู้ร่วมงาน